เครื่องบินกระดาษที่สามารถร่อนได้จริง และนี่ก็คือเครื่องบินกระดาษ Su-35 เป็นที่สุดของเครื่องบินตระกูล Flanker นะครับ โดยวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกัน ขั้นตอนแรกพับครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะครับ จากนั้นวาดตัวเครื่องลงบนขอบที่พับ โดยตัวเครื่องจะมีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็วาดปีกยาว เจ็ด เซนติเมตรนะครับ วาดตามนี้ จากนั้นทำการตัดออกมาตามรอยที่วาดไว้ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ โดยเราจะทำการวาดทั้งสองข้างให้มีลวดลายลักษณะเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็มาวาดชิ้นส่วนต่อไปได้แก่ฐานปีก ปีกหางดิ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อไอพ่นนะครับ แล้วก็ปีกด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดออกมาอีกรอบนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งด้วย จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เราจะนำมาทำเป็นท่อรับอากาศใต้ตัวเครื่องนะครับ ให้วาดตามนี้แล้วก็ตัดออกมา จากนั้นก็นำมาม้วนนะครับ แล้วติดกันด้วยกาว จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแท่งท่อนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการติดฐานปีกนะครับ บริเวณนี้ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็นำท่อที่ทำไว้มาติดที่ด้านล่างบริเวณนี้ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนำส่วนที่เป็นท่อไอพ่นมาติดที่ด้านบน ได้เป็นลักษณะแบบนี้ และจากนั้นนำปีกมาติดได้เลย บริเวณนี้ครับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ด้านล่างนะครับ เราจะตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ติดกระดาษให้มันยึดติดกัน นำปีกหางดิ่งมาติดนะครับ ที่บริเวณนี้ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เท่มาก ต่อมานำปีกระดับมาติดที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นนำส่วนนี้มาติดที่ด้านล่างนะครับ ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เสริมความทนทานด้วยเทปกาวนะครับให้ทั่ว ส่วนท่อนะตัดให้เฉียงแบบนี้นะครับ ด้านล่างจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อ ลดน้ำหนักของมัน อย่าลืมเจาะรูด้านบนนะครับ เท่านี้ก็ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามมาก จากนั้นเราก็นำมาทดสอบกัน โดยปีกแฟลปนั้นเราสามารถปรับได้ตามที่ต้องการ เพื่อให้ร่อนได้หลากหลายรูปแบบขึ้น เมื่อปรับได้เข้าที่แล้วมันก็จะสามารถร่อนได้สวยงามมาก เป็นยังไงบ้างครับ Su สามสิบห้า ของเราเท่มากเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็สามารถไปสร้างของตัวเองได้นะครับ โดยดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามนะครับ วันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ